สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มากินส้มตำกับปลาทอดกับไอนะ นี่คือปลาแซลมอนแล้วก็ปลาหวานนะคะ ส่วนส้มตำไอก็คือตำแครอทนั่นเองนะคะ ใส่ขนมจีน เนี่ยละจ้ะอาหารเย็นของไอเนาะ สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาจากส้มตำ ส้มตำแครอทนะคะ ใส่ข้าวปุ้นค่ะ ใส่มือให้มันดีดเข้าตาวะจ้ะ มีแว่นตาอยู่กับย่านมันดีดเข้าตาเนี่ย <laughs> ใช่ไหม แซ่บ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มจ้ะ จริงๆวันนี้ไอเลิกงานเร็ว แต่ไอไม่ได้กินข้าวที่บริษัท ไอไม่ได้กินข้าวเที่ยงที่บริษัท ไอกลับมากินที่บ้าน เพราะไออยากประหยัดเงิน ไอก็ปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ ปั่นไปปั่นกลับ มาถึงบ้านก็ รีบ ทำกับข้าวกินอะไรเงี้ยค่ะ กว่าจะได้กินข้าวก็บ่ายสาม บ่ายสามนิดๆ ไอก็เลยอิ่มอยู่นะคะ ก็เลยกินตอนเย็นไม่ได้ ก็เลยมากินตอนสองทุ่ม อร่อย ตอนกลับมาจากทำงานกิน กินไข่เจียวปลาร้าสับที่พี่ฝนให้มา แล้วก็ปลาทอดค่ะ ปลาหวาน แล้วก็ผักดอง ผักดองกำลังกินเลยจ้ะ เปรี้ยวพอดี รอบนี้ไอ้ทำเค็มกว่ารอบที่แล้วไง มันก็เลยแบบ เปรี้ยวช้า แต่วันนี้อร่อยละ มันเปรี้ยวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ พี่ขุนกลับมาตะกี้นะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ พี่ขุน
Jag gömmer mig.
<laughs> พี่แกบอกว่าฉันซ่อนตัว ขั้นดูบลาคมมาหันซะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello. Är det gott?
อร่อย
Jag ska ta lite te.
Vad är det för te?
Det är sån där te som är bra för sömnen.
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะดื่มชาที่ทำให้นอนหลับสบาย
Eh, vänderot. Det är en växt.
Kan man säga.
ชาที่ทำมาจาก vänderot
Ja.
Rot ก็คือรากนะคะ รากของต้น vände. Vem köpte den åt dig? Är det mamma eller?
Nej, jag köpte den på nätet.
อ๋อเดี๋ยวบอกว่าซื้อที่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่า Jordburk jordburk Pol Polen.
Polen?
Polen.
Okej. Ja.
Nej men På Polen P O L E N.
Ja, det är Polen.
Är det you mean Poland?
Yes.
Poland. อ๋อเขาบอกว่าปลูกปลูกปลูกในอ่าประเทศโปแลนด์ Vad åt du på jobbet?
Jag åt lapp.
ตอนเที่ยงพี่ขุนห่อลาบไปไอทำลาบหมู
Illa.
ไอทำลาบหมูเมื่อวานเพื่อนเพื่อนเอาลาบหมูไปกล่องหนึ่งแซ่บเสยอวดดูโซสโวน
Nej. De mina kollegor sa, du får säga till din fru att inte laga lök till dig, för hon trodde det var lök. De sa att jag har lämnat kvar svålen. Men de trodde det var lök. Så de sa, du får be din fru inte lägga i löken.
พี่ขุนบอกว่าพี่ขุนแยกหนังออกไม่กินหนัง ไม่กินหนังหมู คราวนี้เพื่อนร่วมงานก็เลย นึกว่าหนังหมูอ่ะเป็นเป็นต้นหอมเป็นหัวหอม เขาก็เลยบอกว่า ก็บอกแฟนเธอบอกเมียเธอว่าอย่าใส่หอมมาด้วย เพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นจริงๆเป็นหนังหมู โอ้เส้นยาวมากพี่น้อง ดูสิเฮ็ดจังใดน้อมันยาวโพด ไม่ได้แล้ว
Det är om föreningen här, årsmöte och information så. De ska ha den utomhus, mötet. På
เนี่ยเหรอ
tolfte maj.
Darling, vad är det? Under ögon där. Inte den sidan.
ไอทำห่อหมกปลาแซลมอน แต่เป็นหมกแบบว่าเอาไปอบในในเตาอบอะค่ะ หมกแบบอีสานใส่ ใส่เอ่อปลาร้านะคะกะหล่ำปลีอะไรพวกนี้แหละค่ะ แต่มันไม่มีใบยะนาง เอ้ยไม่มีไม่ใช่ใบยะนาง ไม่มี ผักชีลาวอะไรเลยค่ะ ไอไป เลิกงานแล้วก็ปั่นจักรยานไปที่ไปที่คุป ไปที่คุป เห็นผักชีลาว เป็นของออร์แกนิกอะค่ะ ไม่กี่ต้นเอง ไอก็เลยว่าโอ๊ะไม่ใส่ก็ได้ แล้วแล้วคราวนี้ ไอเอาเข้าตู้อบประมาณสามสิบห้านาที แล้วคราวนี้พอนาฬิกามัน กริ๊ง ไอลืมเอาออก มันเลยแห้งเลยค่ะ แต่แห้งแห้งแบบ ถ้าเป็นไออะกินก็กำลังพอดี แต่พี่ขุนเขาก็อาจจะ คิดว่ามันแห้งไป ปลาแซลมอนปลาลัก แซลมอน ภาษาสวีดิชเรียกปลาลักซ์ L A X ลักซ์
Laxen.
Varför säger så?
Det heter ju så.
Salmon. Heter så?
Ja.
<laughs> ไอซื้อปลาแซลมอนมา สองแพ็คแปดร้อยกรัม ปลาแซลมอน แปดร้อยกรัมก็คือแปดขีด ทำห่อหมกเกือบหมดเลยแล้วก็เหลือ สองชิ้น เอามาทอด โอ้ย แครอทรุ่นนี้อร่อยมีความกรอบแล้วก็หวาน รุ่นก่อนที่ซื้อมา จะเป็นรสชาติบางลูกบางหัวหวานบางหัวจะจืดๆแต่ถุงนี้คือ ปอกเปลือกมาหวานทุกหัวเลยค่ะ วันนี้ไอไปทำงานเนาะไปทำงานขาย มีลูกค้าคนหนึ่ง พูดภาษาอังกฤษนะ แต่ผมเขาผมเขาจะสีเข้มๆหน่อย ไม่รู้มาจากประเทศไหน เขาก็คือที่อีเกียมันก็ติดป้ายไว้ไงว่าให้รักษาระยะห่างใช่ไหม แล้วคราวนี้เขาก็ <laughs> เขาก็ทำอย่างนี้ค่ะ เขาก็ยื่นหน้ามา sorry sorry เขาก็ย่อตัวลงอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ไอ้ก็ตลกกับท่าทางของเขาอ่ะ <laughs> แล้วไอ้ก็ไม่ได้ยินเพราะว่า ในห้างเขาก็จะแบบเปิดเพลงเบาๆอะค่ะ นั่นแหละ ไอ้ก็ ไอ้ก็ว่า ไอ้ก็บอกไอ้ไม่ได้ยินเนี่ยก็ยื่นหน้าไปอย่างนี้ แต่ซึ่งมันก็ห่างกันนะห่างกันเป็นเมตรเลย แต่ว่าเขาอะต้องการจะรักษาระยะห่างราวๆเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะคะเขาก็เขาก็ถอยออกพอเขาถอยออกไอ้ก็ถอยออก ไอ้ก็บอกว่าขำ <laughs> หัวเราะกันและกัน เขาถามหาของค่ะ เขาจะหากล่องที่เอาที่มันเป็นสล็อตสล็อตเป็นช่องๆที่เอาไว้แยกแยะ ช้อนส้อมมีดอะไรพวกนั้นนะคะ ซึ่งมันมีขายอยู่ในแผนก แผนกเอ่อแผนกครัวในอินเตอร์เรียดาริงแผนกครัว ซึ่งมันจะอยู่ชั้นที่สองนะคะ แต่หลายคนเขาจะเข้าใจว่าไอ้แผนกของใช้ในครัวน่ะเป็นแผนกครัว มันก็แปลกดีเนาะแต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่กลัว โดยส่วนใหญ่อะคนที่เขาอยากจะมา contact กับพนักงานขายเขาก็จะไม่กลัวการที่จะยืน เข้ามาใกล้อีกนิดนึงเพื่อที่จะให้มันได้ยินกันนะคะ แต่ว่าบางบางบางกรณีมันรักษาระยะห่างไม่ได้ ในความรู้สึกไอ้อะอยากจะให้มีตัวตั้งตัวตีของรัฐบาลหรือของใครก็ได้ ผู้นำของสวีเดนน่ะ ให้มีสักคนหนึ่งที่แนะนำออกมาว่า เออ ให้ประชาชนใช้หน้ากากอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่พูดออกมาเนี่ย ประชาชนเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้นะ
Tack för sällskapet. Är det gott?
อร่อยมาก What?
What? Vad ska jag göra nu tror du?
Kanske du ska hoppa in på datorn igen.
Ja.
เขาถามว่าเขาจะทำอะไรล่ะทีเนี้ย
Eller vila lite kanske först.
อ๋อ just det du ser väldigt trött ut.
Ja.
พี่ขุนบอกว่าฉันจะทำอะไรล่ะทีนี้ไอ้ก็เลยบอกว่าสงสัยกระโดดเข้าเครื่องคอมอีกหรอวะ เพื่อนเลยว่าเออสงสัยจะใช่แต่ว่าเดี๋ยวไปพักก่อนแป๊บหนึ่งพี่ขุน ทำโอตาแดงเลยไอ้ก็ตาแดงแฉะๆเลยนะเพราะว่าไอ้แพ้ลม ไอ้ปั่นจักรยานออกไปข้างนอกค่ะทั้งไปทั้งกลับน้ำตาไหลตลอดเลยตอนนี้ตาไอ้ก็แดงๆ เหมือนคล้ายๆตามันอักเสบเพราะลมอะค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะเดี๋ยวอาบน้ำไอจะเอาน้ำยาล้างตา มันเป็นน้ำเกลือ ลมพายุเข้า วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว อากาศก็ทำให้คนอยู่ยากไปอีกค่ะ ลมแรงมากจนแบบ ไอปั่นจักรยานไปจักรยานไอแบบบึ๊บบึ๊บเกือบล้มอ่ะขนาดจักรยานเป็นจักรยานไฟฟ้าซึ่งมันจะมีน้ำหนักน้ำหนักเยอะอยู่นะ แล้วน้ำหนักไหนก็ไม่ใช่น้อย กินไปพูดไปอิ่ม ยาวแล้วล่ะคลิป เดี๋ยว ไอขออนุญาตไปก่อน คลิปมันยาวเกิน ไอกินอีกคำหนึ่งไอไปเลยเนาะ พี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะถ้ามันกินไม่สุภาพ ไอต้องขออภัยไปด้วย <laughs> ไอก็ อยากให้มันเป็นธรรมชาติแบบที่เรากินแบบบ้านๆนะคะ เนาะ ไอไปละ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>